สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ ทางไปนะสิมาเว้าเรื่องสมุนไพรบ้านเฮานะพี่น้องที่มันรักษาได้เกือบทุกโรคก็ว่าได้นะเกือบทุกโรคเลยแหละ แล้วก็ได้รับการยอมรับบ่ว่าสิคณะแพทย์บ่ว่าสิประชาชนธรรมดาจังเฮาหรือว่าสิภูมิปัญญาหรือว่าสิ แผนไทยยังยอมรับเบิดนะพี่น้องแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามีคนกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นนะพี่น้องเนาะที่บ่บ่บ่ยอมรับคือคนที่มีทุนหลายนะคนร่ำคนรวย <laughs> หรือว่านายทุนที่บวกกับกฎหมายเท่านั้นเองบ่ยอมปล่อยอย่างเทีย <laughs> บ่ได้ว่าไฟได้พี่น้องอันนี้ความเห็นส่วนโต แล้วอีหยังมาสิดีแถวติกะสาบ้านเฮานะพี่น้อง <laughs> หรือว่าที่เขาเอามาเฮ็ดสกัดเป็นน้ำมันกัญชานะพี่น้องนะครับอันนี้ประโยชน์เยอะเดี๋ยวอีสานพระเจ้าสิบอกสรรพคุณไอ้ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเยอะแยะดีมากอีหลีเลยนะครับยอมรับกันทั่วโลกหยุดการแพร่กระจายของมะเร็งนะพี่น้องบ่ให้เซลล์มะเร็งไอ้เติบโตขึ้นมาได้นี่แน่นอนเลยนะครับ <laughs> รักษาต้อหิน ป้องกันอัลไซเมอร์รักษาล้มชักหรือว่าล้มบ้าหมู <laughs> แบบบ้าหมูนั่นแหละ <laughs> รักษาโรคพากินกิมพากินสันแล้วก็ รักษาไอ้คนที่วิตกเก่งๆนั่นโรค เอส แอล อี หรือว่าโรคพุ่มพวงแก้ลำไส้อักเสบแล้วก็เฮ็ดให้เจริญอาหารแบบกินข้าวแซ่บนะผู้ใดผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บนี่เอาตัวนี้นี่โอ้แซ่บคักเบิดเป็นหม้อเบิดเป็น <laughs> กองพุ่นละเขาว่าขยายหลอดลมบ่ให้หลอดลมมัน หดโตแล้วก็ ไอ้พวกเก็บท้องพวกบิดพวกอหย่างนี่แก้อาการประจำเดือนของผู้หญิงที่มาบ่เป็นปกติ แก้กากแก้เกลื่อนบนน้ำผิวหนังแก้ปวดหัวปวดไมเกรนแก้การอุดตันของเส้นเลือดในสมองซอยบำบัดคนที่ติดสารเสพติดได้นะพี่น้องอันนี้แบบชนิดรุนแรงก็ ซอยได้นะครับซอยลดน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต หรือว่าโรคเบาหวานนั่นนะนี่ก็ รักษาแผลสดหรือว่าแผลที่หายยากที่เกิดจากเบาหวานนั่นก็ดีซอยเฮ็ดให้อารมณ์เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสแบบ ใจมันเป็นสงบนะพี่น้องก็สิบ่มีพิษมีภัยกับผู้ใดก็สิโอ้ยิ้มปุยปุย <laughs> เคยพวกเจ้าอันนี้ดีเลยนะครับอันนี้ ซอยป้องกันโรคตับแข็ง บำรุงกระดูกคนที่รักษากระดูกคนที่กระดูกหักเนี่ยพี่น้องนะไอ้นี่ตัวนี้รักษาได้หายเร็วแล้วก็เฮ็ดบำรุงกระดูกให้แข็งแรงกว่าเก่ารักษาไทรอยด์เป็นพิษปรับฮอร์โมนให้มันสมดุลนะอันนี้ที่ว่ามานี่บ่เบิดนะพี่น้องยังอีกหลายหลายหลายอีหลีเรื่องสรรพคุณของน้ำมันไอ้กัญชาเนี่ยนะครับแต่ว่า <laughs> เป็นอย่างจัง <laughs> โอ้ยบ่อยากเว้าเนาะ <laughs> เขาบ่เปิดเสรีก็ย้อนคือว่านะพี่น้องผลประโยชน์มันเยอะนะอันนี้ผู้ใดผู้ใดก็จ้อง <laughs> ผู้ใดผู้ใดก็บ่อยากให้ พี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดแบบฟรีสไตล์ <laughs> ร้อยสารว่าเจ้าเป็นนายกเบิ่งสิเปิดแวกฟรีโลดวะ ก็นำความรู้เรื่องไอ้ตัวนี้ว่ามันดีจังซี่นะพี่น้องเนาะก็รอให้เขาเปิดเสรีก่อนรอมีพระเอกมาแบบฟ้าหลังฝนคือว่านะพี่น้องเนาะเขาคงสิ <laughs> คือยังสิมีมือนั่นอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็แบบ ห้าสิบห้าสิบอยู่ <laughs> น้ำมันสกัดจากกัญชานี่นะพี่น้องเนาะก็มันก็สิจังว่าแหละมันดีดีจนว่าบ่กล้าปล่อยฟรีสไตล์ให้ แบบคนบ้านๆเขาก็แล้วกันนะนะเพราะว่าคือว่านั่นแหละนะครับ <laughs> อันนี้ก็เอาสรรพคุณมาบอกมากล่าวให้พี่น้องฟังให้พี่น้องรู้นะว่ามันมีประโยชน์ดีอีหลีนะครับบ่แม่นว่าแนะนำต้องไปเฮ็ดจังซั่นจังซี่นะครับอันนี้ต้องกฎหมายเขาคุมคุมอยู่ <laughs> ของดีมีประโยชน์เยอะรู้ไว้บ่เสียหายซอยกันไล่ซอยกันแชร์ก็คือกำลังใจสวัสดีครับ